สวัสดีครับ ผมนะแป๊ะอีซูซุนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขาหัวลำโพงนะฮะ วันนี้เราจะออกเดินทางไปส่งมอบความสุข ส่งมอบรถให้กับ คุณลูกค้านะฮะ เดี๋ยวลองไปตามน้าแป๊ะนะฮะว่าจะไปส่งกันที่ไหนนะครับ
อันนี้รุ่นอะไรอะคะ เอาอะไร เอารุ่นไหนไปส่งคะ
MU-X รุ่น 4x2 นะฮะ 1.9 Ddi DVD ฮะ เกียร์ออโต้สีขาวมุกครับ
เกี่ยว สีขาวมุก
สีขาวมุกครับเราไปชมรถใกล้ๆนะครับ อันนี้ option ของแถมที่น้าแป๊ะใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราดูนะใส่ให้เรียบร้อย
อ๋อ
ออกไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นของที่มีคุณภาพนะฮะ ฟิล์มก็เป็นเซรามิก
เซรามิกเนาะ
กันสาดแล้วก็ ปลายท่อนะครับ แล้วก็ กันรอยท้ายนะฮะ
อือหือ
กันรอยท้ายนะฮะเรียบร้อยกรอบป้ายก็ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้อมือจับนะฮะ ข้อมือจับ
เรามือจับให้เรียบร้อยถ้ามือจับที่กันรอยใช่ไหม
ข้อมือจับเรียบร้อย การเป็นรอยฮะเวลาแบบเราเล็บอะฮะเก็บกุญแจจะเป็นรอย
เราเก็บกุญแจใช่ไหม โอเค
ครับ นี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับ MU-X ราคานะครับ พร้อมสีขาวมุกนะฮะ1,276,000 บาทครับ ครับ สีขาวมุกเป็นสีพิเศษนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็เรียบร้อยครับ มีคิ้วกันสาดเรียบร้อย ออกไปใช้งานได้เลยฮะ นี่นะแป๊ะแถมให้กระทั่งนี่ครับ ดูแลให้นะซิลิโคนกันเป็นรอยนะครับ
อ๋อ
แป๊ะให้เลยครับ อันนี้มีพรม 6D ให้นะฮะอันนี้พรม 6D ปูให้แป๊ะอีซูซุเมโทรให้นะฮะทั้งคันเลย
อ๋อ โอ้
แล้วรุ่นนี้มันไม่มีกล้องจากโรงงานนะ
ดีมาก
เราก็ให้กล้องพร้อม memory card บันทึกอันนี้แถมให้นะเรียบร้อย
อ๋อแถมให้ติดมาให้เรียบร้อย
แล้วก็อันนี้ด้านหลังนี่โชว์ลูกค้าหน่อยครับให้ลูกค้าดูนะ เนี่ยปูอันนี้กล่องอเนกประสงค์ก็ปูเรียบร้อยอันนี้ฝาแล้วก็ใช้ถ้าเราปรับเนี่ยไปเนี่ยไปเข้าห้างซื้อของเนี่ยมันก็จะกันเป็นรอยได้และอันนี้เป็นพรม
แถมหมดเลย อ๋อเรียบร้อยได้
6D รุ่นใหม่นะที่เมโทรให้เนี่ยนะกันน้ำด้วยกันความร้อนด้วยครับ
โอ้ ค่ะ
อันนี้คือการลอยท้ายที่ให้ว่ามันไม่มีแค่การลอยท้ายการเป็นรอยเวลาลากกระเป๋าหรืออะไรพวกนี้แต่เราต้องดูแลให้ดีฟิล์มนี่ก็ลูกค้าสั่งเรียบร้อย
อืม ประกันโดยน้ำแปะค่ะ
โดยนะแป๊ะอีซูซุเมโทรหัวลำโพงด้วยครับแป๊ะอีซูซุเมโทรหัวลำโพงด้วยครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันอันนี้สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็เราเปิดแอร์นะฮะ
เปิดแอร์
เปิดแอร์แล้วก็เดี๋ยวเราต้องใส่ belt นะเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่าลืมนะฮะคุณลูกค้าต้อง
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าใช่
ใช่ครับต้องใส่ belt ไม่งั้นจะร้องเตือนนะครับเพราะอีซูซุจะมีสัญญาณเตือนนะถ้าไม่ใส่ belt นะครับ
ใช่มีสัญญาณเตือนทุกรุ่นใช่
แล้วก็ปรับตำแหน่งให้ถนัดก่อนนะฮะ อันนี้เป็นตัว DVD ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ก็โอเคนะครับ
อือหือ
แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะฮะให้ปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายขวามือเนี่ยนะครับ
อือหือ ค่ะให้มัน
ให้เรามอง
วิสัยทัศน์ที่เราเห็นใช่ชัดเจน
ให้เราเห็นชัดเจน รถมาด้านข้างนะฮะแล้วก็ด้านหลัง
ค่ะนี่เป็นกล้องแถมมา
นี่ฮะ นี่กล้องที่เราให้เนี่ยรับประกันนะฮะของดีครับ
อือหือ
บันทึกพร้อม memory card นะบันทึกไปกันนะฮะเราไปกันนะครับให้ทางนะฮะให้สัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
ค่ะ ใช่ที่สำคัญที่สุด
เพื่อความปลอดภัยเพราะรถข้างหลังนะฮะอันนี้นะแนะนำนะรถข้างหลังจะได้รถข้างหลังจะได้เห็นจะได้มองจะได้รู้ว่าเราอยู่ด้านหน้าคันหน้าเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายหรือเราจะเลี้ยวขวาต้องให้ทางตามกฎจราจรนะครับ
เออ อืม ใช่เพื่อความปลอดภัยของ
เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ลูกค้าเอง
ของรถเราด้วยแล้วก็
ใช่ของตัวลูกค้าเองด้วย
เพื่อน บนท้องถนนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไฟต่ำนะครับไฟสูงดันออกไปนะครับ
ดูส่งภาพมาด้วยนะ
กับ ปิดแล้วก็ตัวนี้ฉีดน้ำยาก็ดึงขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาฝนตกมันก็การอะไรของไฟนี้ตามเด็กถ้าเกิดว่าเราไม่เอานะครับให้ยกลงมาสูงปุ๊บก็จะลงแล้วอยู่ไปเองนะครับต่อมาเป็น ตัวนี้ครับปัดกระจกครับแอลซ้ายครับก็อย่างเราจะเข้าไป
แล้วเจอกันน้าแป๊ะได้ไงเนี่ย
ผมติดตามในเพจของ Mu X Family Club Thailand นะ
อ๋อ
ก็ติดตามมาเกือบปีแล้วแหละก่อนที่จะตัดสินใจ
อ๋อเลยฮะ
เลือกนี่นะ
อ๋อตามน้าเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอ้ดีใจเลยครับเนี่ย
ก็ตามมาในเพจอยู่ตามมาในเพจอยู่
ดีเลย
ก็ตามมาแล้วก็
แล้วก็ให้หมดแล้วฮะเต็มที่อยู่แล้วดูเลย
อืมแล้วเห็นคันเก่าก็ขับเป็นของอีซูซุเหมือนกัน
อ๋ออีซูซุใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
อืม
อันนี้เป็นอีซูซุเหมือนกันแปลว่าชอบอีซูซุใช่ไหมคะพี่ถึงได้เลือกอีซูซุกัน
ครับ
ก็ชอบนะอีซูซุชอบมาตั้งแต่ก็รุ่นพ่อก็ขับอีซูซุละ
อืม อ๋อ
นะครับรุ่นพ่อขับอีซูซุละก็
ประทับใจ
อันนี้ตอนซื้อตอนนั้นรถคันแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับภาษีครั้งแรกเลย ก็
แฟนพันธุ์แท้นะฮะ
แต่มันแท้อีซูซุ
แฟนพันธุ์แท้ <laughs> ครับแฟนพันธุ์แท้อยู่ครับ
ใช่ส่วนรถเข้ามา
แล้วไงก็เป็นกำลังใจให้น้าแป๊ะตลอดไปนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ